คำตอบของเด็กคนนั้นทำให้ฉันขนลุกไปทั้งตัว มหาเศรษฐีชาวอินเดียเคยถูกสัมภาษณ์ในรายการทีวีว่าท่านครับท่านคิดว่ามีเหตุการณ์ไหนในชีวิตที่ทำให้ท่านมีความสุขมากที่สุดครับมหาเศรษฐีตอบไปว่าฉันผ่านมาทั้งหมด4เหตุการณ์ในชีวิตที่ทำให้ฉันคิดว่าฉันพบกับความสุขที่แท้จริงครั้งที่1ฉันยังหนุ่มมากฉันประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานตำแหน่งใหญ่โตเงินทองมากมายแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งฉันไม่คิดว่านั่นคือความสุขที่แท้จริงครั้งที่2ฉันออกมาเปิดธุรกิจส่วนตัวและประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายฉันเอาชนะคู่แข่งได้จนกลายเป็น number one แต่สุดท้ายฉันก็ไม่คิดว่านั่นคือความสุขที่แท้จริงครั้งที่3ฉันเข้าสู่วัยเกษียณฉันใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายฉันซื้อคฤหาสน์ซุปเปอร์คาร์เที่ยวต่างประเทศฉันใช้จ่ายเงินทองมากมายแต่เมื่อถึงห้องนอนฉันก็พบว่านั่นเป็นความสุขแค่ชั่วครู่เท่านั้นในวันหนึ่งฉันนั่งซึมๆอยู่ที่บ้านก็มีเพื่อนสนิทฉันโทรมาเขาชวนฉันบริจาคเงินซื้อวีลแชร์ให้เด็กพิการที่ขาดโอกาสฉันก็บอกเอาสิสบายมากหลังจากนั้นฉันก็ให้เลขาโอนเงินไปพอสำหรับเก้าอี้วีลแชร์200ตัวแน่นอนฉันไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับฉันแต่เพื่อนดันขอกึ่งบังคับให้ฉันไปงานบริจาคนี้ด้วยซึ่งความจริงฉันอยากจะเซ็งๆอยู่บ้านแต่ปฏิเสธเพื่อนคนนี้ไม่ได้จริงๆและในวันบริจาคนั้นฉันเองก็ยืนท่ามกลางเพื่อนๆแล้วก็ทีมงานหลายสิบชีวิตในการค่อยๆส่งวีลแชร์ทีละคันทีละคันให้เด็กๆเมื่อจบงานฉันมองเด็กๆเหล่านั้นไถเก้าอี้วีลแชร์เล่นกันอย่างสนุกสนานเพราะนั่นคือประสบการณ์ครั้งแรกของพวกเขาและในขณะที่ฉันรู้สึกว่าจบงานแล้วฉันกำลังจะกลับบ้านก็มีเด็กๆกลุ่มหนึ่งไถวีลแชร์มาล้อมฉันไว้พวกเขานั่งจ้องหน้าฉันฉันก็เลยถามเด็กที่ดูเป็นหัวหน้ากลุ่มว่ามีอะไรให้ลุงช่วยไหมคำตอบของเด็กคนนั้นทำให้ฉันขนลุกไปทั้งตัวมันเป็นความรู้สึกที่ฉันไม่มีวันลืมตลอดชีวิตเด็กคนนั้นพูดว่าท่านครับพวกเราแค่อยากจะมองใบหน้าของท่านและจดจำใบหน้าของท่านให้ชัดเจนเพื่อที่เมื่อถึงวันหนึ่งเมื่อพวกเราได้ขึ้นสวรรค์พวกเราจะตามหาท่านเพื่อไปขอบคุณท่านอีกครั้งครับเศรษฐียิ้มออกมาจากใจแล้วก็บอกคนสัมภาษณ์ว่าครั้งนั้นแหละคือครั้งที่ฉันรู้สึกว่านั่นคือความสุขที่แท้จริงของชีวิตถ้าเอาแบบโลกไม่สวยเลยนะครับในความเป็นจริงเงินเป็นสิ่งสำคัญครับเพราะถ้ามหาเศรษฐีคนนี้ไม่รวยก็คงไม่ได้บริจาควีลแชร์ได้200คันและได้ไปเจอกับสถานการณ์นี้แต่การที่คุณเริ่มมีเงินขึ้นมาแล้วคุณไม่ได้ develop habit หรือพัฒนานิสัยในการแบ่งปันบางครั้งนั่นอาจจะทำให้คุณพลาดความสุขที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตที่เรียกว่าการให้นะครับเมื่อคุณมีมากมายจงแบ่งปันเพราะชีวิตที่มีคุณค่าคือชีวิตที่สามารถส่งต่อได้ครับ